สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะ วันนี้จะเล่นโหมด MyFaction เหมือนเดิม แล้วก็เล่นนี่เลย Live Event จะเล่น อีเวนต์ นี่ Return to Riyadh Belief ให้ใช้การ์ด Liv Morgan Live Event Reward ได้มาจากรอบรอบนี้ อันนี้คือตอนที่จะทำไลฟ์สดอ่ะ มันมีปัญหาไง มันเข้าเล่นไม่ได้ แต่ว่าเขาแก้แล้วนะ เนี่ย เล่นได้ก็ได้การ์ดมาเรียบร้อย อันนี้เคลียร์ นี่ วันนี้คลิปนี้ เดี๋ยวให้ดูของรางวัล นี่ มีสี่รายการ ก็จะมี สามพัน แต้มนะ อยู่ tier สาม tier สองจะเป็นอันนี้กาชา อันนี้ดีเลย แล้วก็ tier หนึ่งก็ได้ซองกาชา แต่ tier สองอะเด็ดกว่า แล้วก็ Epic Tier Reward การ์ดในอาแจ็ค โอเค เล่นเลย ลุย อ่า ไม่มีปัญหาเล่นได้นะ ดีเลย
Plenty of superstars take pride in where they come from, and the mischievous Jersey native, Liv Morgan, is no different.
มา โอ้โห เก้าสิบแต้มเอิ น มา
Liv credits her Jersey roots for her grit and attitude in the ring.
ต่อยไป สักสิบหมัด
She says knowing that she has all of the two oh one behind her is what motivates her to never back down from a fight.
ไอตัวลิฟมอร์แกน นี่แอดมินชอบเล่น มาก เล่นง่าย เป็นสาย striker ด้วย
You have to respect
ยิ่งดีเลย อุ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห
Uh-oh. Uh-oh. All the way up.
ลืมดู
And
มันมีท่าไม่ตายมาพร้อมเลย โอ้ โหโดนแล้ว
Jax on the verge here. The cover. And a kick out.
โอ้ โห
No one saw that coming.
เกือบสาม
I have no idea where Liv Morgan just found the strength to kick out like that.
<laughs> โอ้โห โอ้โหเจ้า อีก
But
อุ้ย ไม่ทัน
muscle all the way up and got the setup, and there's the powerbomb.
เวรละ เอ อ
Liv won't come back from that.
ไม่เคย ง่ายเลยอีเวนต์ว่าเนี่ย
Not even a two count. What unbelievable power.
<laughs> เจอแต่อันยากๆ โอ้โห ต่อให้ก่อนละกัน
Look at all these Oh,
<laughs> ไม่ได้อยากต่อให้เลย ให้มันไปมันใช้ท่าไม่ตายไปละ ดีละ กระทืบใหญ่เลย โอ้โห
What now? Belly stop. Oh.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทีของเราโดนหนัก เอ้ย มา ตาฉันละ
The counter.
แต่ก่อนอื่น
Back and forth, back and forth, looking for the advantage here.
แกต้อง สตันก่อน อ่า มาละสตันละ แต่เอ๊ะขีดถ้าไม่ตายมันเอาให้เต็มก่อน
What a forearm. And Jax got taken to task right there.
มันจะได้ เขาเรียกว่า จะได้ประโยชน์
Morgan making that look almost effortless.
นี่ ตอนนี้ก็ อัด แหลก
Chop block. Brilliant. Right to the back of the knee.
ต่อยให้ถึง
Connects on the kick.
ยี่สิบห้าหมัด มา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  มันเมาอยู่เสร็จ เอา signature ไป
Liv Morgan looking for the
เป็น Codebreaker
face breaker.
รีบนอนทำไมวะ
Morgan using every ounce of grit she has to execute that move.
อ่า กด กดกดกด โอ้โหหมดแรงแล้วอ๋อ
Shoulders down.
เออ
Could she finally put this away?
สงสัยจุก โดนไม่ตายไปสอง เออ
Wards off the pin at two.
สมเหตุสมผล
A long two and a half in the waning moments of this match.
อันนี้ช่วยแถนะเนี่ย
Liv Morgan not backing down.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Not now, not ever.
ต้องสตันก่อน
Trying to chop her down with a low kick.
กี่แต้มแล้วหกสิบแต้ม อุ้ย ใกล้แล้วนี่ ตอนแรก ตอนแรกก็ยาก มันยากเพราะ โดนไม่ตายนี่
And she has an answer for Liv.
แหละ แต่หลังจากเนี้ย ชิวละ อุ้ยชิวแล้วเหรอ
And one more reversal. Talk about evenly matched here.
โอ้โห อุ้ย
Blast off.
ไม่ทันแม่ง
God, she might be in some trouble now.
แป๊กด้วย
At this stage of the match, they are clearly starting to feel the effects of this back and forth.
อย่ากด นะ นี่ แน่ เหลือ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห
Oh my God!
เผลอไม่ได้เลย โดน โอ้โห
Drops the hammer.
บล็อกยาก
Right on the lower back.
เดี๋ยว
She was clearly waiting for that.
มีเหลือง ถีบสวนเลย เออ อย่าให้รีบโกรธนะ
Jax with great wherewithal.
โอ้ยวิ่งชนเลย มา นี่แน่ออฟลิเวียน
Liv ending this fight
อย่างนี้ต้องลาก
right there.
ลาก เออ กดด้วยคีย์บอร์ดมันก็จะงงๆหน่อยนะ มา
Cover. Is it enough?
ไป แพ้ไปเถอะ
Cover.
เรียบร้อยครับ
Over. Liv Morgan got it done.
โอ้ ตอนแรกนี่ <laughs> แทบแย่
Here is your winner,
รอดตัว ต้องเล่น อย่างนี้อีก
That'll do it. It's Liv Morgan ending the night with her hand raised.
สามครั้ง เอาของรางวัลให้ครบ
Wow, a win over Nia Jax is huge for anyone.
เดี๋ยวไปรอตอนเปิดกา ชาดีกว่า
You're right, Byron, but we know Nia won't be stopped this easily.
เดี๋ยวไปเจอกันที่กาชา อ่า เคลียร์เรียบร้อย แต่ก่อนจะไปเปิดกาชา ขอฝากนิดนึง ฝากถึงคอมเมนต์เมื่อคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าใช้มอดปลดล็อกตัวละครหมดอะจะบอกว่าคุณทำผิดมากเลยนั่นอะคือ คุณจะบอกว่า ไม่ได้ใช้ mod ไปโกงคนอื่น แต่คุณก็โกงฮะ โกงผู้พัฒนานี่แหละ โหมดเนี้ย มันมีระบบเติมเงิน มันคือโหมดออนไลน์ แล้วคุณ ใช้ mod ใช้ mod เสกเอา เออ พูดงี้เลย เสกเอาฟรีๆ ไม่ได้มา ตากตำเล่นเนี่ย อันเนี้ย ถ้าเกิดทีมงานเขาเจอ คุณคิดว่าจะรอดเหรอ คุณบอกว่าคุณไม่โดนแบนอ่าตอนนี้ก็ใช่ แต่ถ้าคุณโดนล่ะ อ่าก็แล้วแต่คุณนะ ไม่โดนแบนวันนี้ก็โดนแบนวันหน้า เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ โอเคฮะ มา เปิดกาชาส่งท้าย เอาซองนี้ก่อนเลย อันนี้ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ <laughs> ไม่เด็ดเพราะอะไร มันไม่มี persona card อืม อืมกาก อุ้ย อันนี้แอบดี ได้กำไรนิดหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ ได้กำไรเอามา เปิดกาชาต่อ เออ อันนี้โอเค <laughs> มา แพ็คนี้เด็ด มันมี persona card อันนี้ เด็ดจริงไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห พูดแต่ดูแต้มครับ ตอนตอนแรกมีประมาณหมื่นหนึ่งใช่ไหม เปิดสองซองกาชา ได้มา สี่หมื่นหก บวกของเก่าเนาะ ถ้าของใหม่ก็ประมาณสามหมื่นโอ้โห เยอะอยู่นะ มา ขอเปิด เปิดต่อ อ่า นี่เลย อันเนี้ย แอดเปิดครบแล้ว คือ complete ไปเรียบร้อยอะ ได้ครบเฉย เดี๋ยวให้ดูตอนท้าย แต่อันเนี้ย อันนี้ยังไม่ครบ มา เอา deluxe เลย มา ขอ persona card ขอแจมแจม แจมไหม โอ้ย เสียวว่ะ โอ้โห กาก ขาดทุนด้วย <laughs> อ่ะ เปิดต่อ ใช้หมด ขอเถอะหน้า โห เกลือจังวะเฮ้ย โอ้ได้เลเฉย <laughs> โคตรเกลือเลย อยากเปิดต่อ ให้ดูอ่ะ นี่ครับ ได้ครบเก้าใบเลย เนี่ย นี่เป็นไง ครบเฉย แต่กว่าจะครบก็เกลือไปเยอะ ขาดไอ้เนี่ย ซีเอ็มพังไพเพอร์ กว่าจะเปิดเจอ ตอนนี้เจอแล้ว ครบ ได้นี่เลย การ์ดเควินโอเว่น สโตนโค มาเดี๋ยว ฟาร์มแต้มให้ดูสักตาแล้วกัน ไม่ใช่อะไรหรอก จะเปิดกาชา ฟาร์มให้ดูเลยเป็นกึ่งแนวทางนะ นี่ใช้ เควินโอเว่นเลย
And we're underway with six of W W E's top superstars going at it.
มา มาถึงก็ต่อย อ่า สตาร์ทปุ๊บพอ พอ
Oh, right to the jaw!
เก๊กสิ เก๊ก สองท่านะ
He's trying to intimidate his opponent one more time, but he's got to strike soon.
ท่าละ ปุ่ม
Oh.
อ่า แล้วก็เปลี่ยน เก๊กให้ ทั้งทีม
Oh, and what a maneuver we just saw there.
เอาแต้ม
Bang!
โคดี้นี่ต้อง เก๊กสามที
Precarious position for both superstars. Oh, gosh.
เพราะว่ามี
Back suplex.
skill พิเศษ
Spine crushing. That was worse than being hit by a cinder block.
โอ้ยมัน ไปยุ่งกับโคดี้ โอ้โห
Vicious enzuigiri.
stun ด้วย
Oh, what a wind-up.
อ้าว โคดี้ยัง
Overhand connects.
เมื่อกี้เก๊กไม่เสร็จเหรอ
In a six-man tag match like this, what's the best strategy for each side to take?
จิม มี่มันกวนโอ้ย เออช่าง มัน มา
Look at the height.
นี่
Frog splash by K
Frog Splash แล้วกดเลย
O. Crushing impact. And he makes the save for his team.
เจเข้ามา ช่วย โอเค ติดโทษแบน เก๊ก เก๊กโคดี้ให้เสร็จก่อน อ่าถ้าเสร็จจะมีอย่างนี้
Tossed into the corner. Boom! What a right. Gosh.
อันนี้เฉพาะการ์ดที่แอดมินได้มานะ มัน
Clothesline in the corner.
<coughs> มันไม่เหมือนกันทุกใบนะ ต้องดูตรง badge อ่ะ
Stone Cold Stunner! It's over. And Owens might just have this.
อ่าครบ โดนแบนครบ
There's the tag.
มาโคดี้ โอ้ยหลบ อ่าช่างมัน
Evades the attack.
Cross Rhodes ไปทีหนึ่งปาบ stun
Owens onto the pin. For Crossroads. Does Jimmy have any fight left?
สอดไอ้ บอลสโตแมนมา ปิด job
A deadlift.
รับแต้ม ปาบ
Monster slam! Absolute destruction from Strowman.
เรียบร้อย
Picking up the victory as his opponent does his best Saxton, stares up at the lights.
ก็ประมาณนี้ มาดูว่าได้กี่แต้ม
Here are your winners, the team of Kevin
นี่ชอบ detail ไอ้เควินโอเว่นมาก
Strowman and
มี makeup ตรงทรงผม นี่ detail ดี ใช้เวลาไปเกือบสองนาทีนะ นี่ได้ หกร้อยแปดสิบแต้ม ไปเปิดกาชาส่งท้ายหน่อย เมื่อกี้เป็น deluxe ได้แต่กากากมา คราวนี้ basic แต่ไม่น่าเชื่อนะ แอดมินได้ การ์ดดีๆอ่ะ จากไอ้แพ็ค basic บ่อยกว่า deluxe อีก อันนี้เรื่องจริงอะ <laughs> คือเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกอะ ไอ้ แพ็ค deluxe อะ เปอร์เซ็นต์จะออกการ์ดดีกว่า แต่ ความเป็นจริงทำไมไม่ใช่วะ โอ้ย คืออะไรนักหนาวะ โอ้โห ของกาก ตัวกากเลย โอเค เกลือเกิน ก็คลิปนี้ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว คลิปต่อไปครับ นี่ เดี๋ยวเล่นแน่นอน Randy Savage Birthday Bash ต้องสู้กับเจ้าของวันเกิด ก็คือ Randy Savage ได้การ์ดด้วยนี่ การ์ด Diamond แต่ว่า มัน เขาเรียกว่า เลื่อนขั้นได้นะ อันนี้นี่มี ไอ tier หนึ่งนี่ ถือว่า ถ้าได้การ์ดดีก็ได้ได้เป็นแต้มมาแน่นอน พอได้ ได้ครบไปแล้วไง ถ้าได้การ์ดซ้ำมันจะย่อยเป็น point tier สองนี่ ไม่มี persona card นะ แต่ก็ได้อะไรมาก็เอา เดี๋ยวให้ดูนะ มันเลื่อนขั้นยังไง น่ะเห็นนี่ปะ นี่ครับ ไอเมื่อกี้เราเห็นเป็น diamond ใช่ไหม แต่อันนี้ครับ Galaxy Opal ค่าพลัง เก้าสิบเก้า อันนี้การ์ดขั้นสูงสุดนะ แต่ badge ไม่ค่อยดีอะ ไม่สมเป็นการ์ด ระดับสูง คือการ์ดดีๆเนี่ย ไอ้ตรง badge อะ ต้องสีทองเยอะๆ แต่อย่างเนี้ยคือ เก็บไว้ดูเล่นนะ <laughs> อ่านี่ อันนี้ Pink Diamond อันนี้คือ ขั้นที่สอง ก็คืออัพจาก diamond มา badge ก็กากเหมือนเดิม อันนี้ diamond คือได้มาจะเป็น diamond เราต้อง ไปเลื่อนขั้นเอา ก็ทำ quest แหละ วิธีดูก็นี่เลย Evolution Card นี่มันจะถ้าเราได้มาใช่ไหม มันจะมาขึ้นตรงนี้ไอ้ Randy Savage วิธีดูก็ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ คือไอ้การ์ดพวกนี้ มันเต็มขั้นของมันแล้ว ถ้าเกิดไม่เต็มขั้น มันจะมี quest ให้ดู เดี๋ยวแอดได้มาเดี๋ยว พามาดูแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ